สวัสดีครับ ทุกคน สวัสดีครับพี่ วันนี้จะขอถ่ายวิดีโอกับรุ่นพี่นะครับ เขาจะให้ไหมครับ คอยติดตามชมกันนะครับ สวัสดีครับผม Billbhudit นะครับ วันนี้ผมจะพามาชมบ้านรุ่นพี่นะครับ นี่นะครับทุกคนอันนี้ทางเข้าบ้านพี่ผม เป็นไง เป็นระเบียบเรียบร้อยดีไหมครับ
Oh yeah.
นี่ อันนี้พี่ผมเขาดูแลเองคนเดียวเลยนะ เป็นไงบ้างครับ มาครับ วันนี้บิวพาชมบ้านรุ่นพี่ อันนี้ขออนุญาตแล้วเรียบร้อยนะครับ สวยหรือเปล่าทุกคน นี่พระพิฆเนศ นี่อันนี้เมื่อก่อนพี่เขาเลี้ยงปลาคาร์ฟนะครับ เห็นแค่นี้หมดไปเป็นล้านเลยนะ ถ้าใคร ไม่อยากสิ้นเปลืองหรือเหนื่อย ที่จะดูแลก็ไม่แนะนำนะให้เลี้ยงปลาคาร์ฟ บอกเลยว่า ดูแลเองคนเดียวเลยครับ เป็นระเบียบเรียบร้อยไหม เดี๋ยวพาชมรอบๆบ้านนะ สวยไหม ผมก็ได้เรียนรู้ความเป็นระเบียบเรียบร้อยจากพี่เขาเยอะมากมายเลย นี่นะครับ เดี๋ยวยังไงถ่าย รอบๆบ้านเสร็จแล้วเดี๋ยวจะพาไปดูในบ้านนิดนึงนะครับ อ๋อแล้วมีต้นไม้ที่พี่เขาเอามาปลูกใหม่ด้วย เดี๋ยวผมพาไปดูว่าเป็นต้นอะไร ปึ๊บอันนี้ก็ลงรถ นะครับ นี่ไงทุกคนต้นไม้ ต้นใหม่ของพี่ผม
Oh yeah.
ชื่อว่าแก้วมุกดานะครับ ก่อนหน้านี้เป็นแก้วเจ้าจอม เป็นต้นไม้นำเข้าสมัยรัชกาลที่5แต่ด้วยความที่มันผลิดอกเยอะต้อง ทำความสะอาด บ่อยๆพี่ผมเขาก็เลยตัดสินใจเปลี่ยนมาเป็นต้นนี้นะครับ ก็ข้อดีเลยก็คือ เป็นต้นไม้ที่ ไม่ค่อยผลิดอกเท่าไหร่ดูแลง่าย ก็กว่าจะได้มานี่ใช้เวลาหลายอาทิตย์เลย เพราะว่าไปแต่ละสวนก็ เล็กบ้าง ไม่สวยบ้าง อันนี้ก็เพิ่งปลูกได้สักพักเองนะครับ อาจจะยังไม่สวยเท่าไหร่ แต่เดี๋ยวถ้ายังไง พอผ่านไปแล้วประมาณ 2-3 เดือน เดี๋ยวจะไงกลับมาถ่ายให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ สวยไหมร่มรื่นมากเลยนะ โอเค แล้วนี่ก็ทางเข้าบ้านรุ่นพี่นะครับ ยังไงไปชมกันนะครับเพื่อนๆ นี่นะครับเพื่อนๆเข้ามาใน บ้านรุ่นพี่ผมแล้ว เดี๋ยวจะให้ดูว่าความเป็นระเบียบเรียบร้อยเขาเป็นยังไงบ้าง เพื่อนๆดูสิ เป็นยังไงบ้าง นี่เขาดูแลเองคนเดียวเลยนะ สวยไหม ไม่ธรรมดา ผมก็ได้เรียนรู้ความเป็นระเบียบจากพี่เขาเยอะมากเลยนะ คิดดูแล้วกันว่าเฟอร์นิเจอร์เยอะขนาดนี้ต้องมานั่งทำความสะอาดเช็ดถูดูแลเยอะขนาดไหน ตัวบ้านก็บ่งบอกถึงความเป็นระเบียบเรียบร้อยแล้วใช่ไหม นี่นะครับผม เดี๋ยวไปชม หลังบ้านของพี่เขากันครับ เป็นไงบ้างครับเพื่อนๆ โอ้โห เป็นระเบียบเรียบร้อยมาก นี่เดี๋ยวบิวพาไปดูห้องนั่งเล่นข้างหลังนะ นี่ก็โหเฟอร์นิเจอร์แบบคลาสสิกมากเลยเนาะ เครื่องเสียงก็คลาสสิก ฮัลโหล นี่ดู เผื่อใครเอาไอเดียไปเป็นแนวทางการแต่งบ้านได้นะครับ แล้วก็ดูความเป็นระเบียบเรียบร้อย นี่เดี๋ยวบิวพาไปดูห้องน้ำขนาดห้องน้ำยังเป็นระเบียบเลย เพื่อนๆดูนะ ดู อันนี้ไม่ได้จัดฉากนะครับ อันนี้เป็นอย่างนี้ ทุกวันอยู่แล้วครับ นี่คือนิสัยแล้วก็ บุคลิกภาพของพี่เขานะครับ ว่าเขาดูแลบ้านได้สุดยอดขนาดไหน ขอแค่เป็นระเบียบ โอเคนั้น ไว้ว่ากันใหม่นะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายทุกคน